สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับเพื่อนๆทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้นะครับมาเจอกันกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับผมงวดประจำวันที่ 17 นะครับเนาะกันยายนนะครับ2567 นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางของเรานะครับวันที่ 16 เนาะวันที่ 16 นี่ก็ถือว่า ลาวสตาร์นะครับมาตัวเด่นทั้ง 2 ตัวเด่น แต่ว่าเจาะไม่โดนนะครับพี่ๆน่าเสียดายนะครับเนาะ น่าเสียดายที่เจาะไม่โดนนะครับ ผมให้ 8 กับ 4 นะครับพี่ๆ8 กับ 4 ผลที่ออก 3 8 5 2 4 ใครรูดที่ 4 เข้าไปที่ 24 ส่วนใครเอา 8 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 85 นะครับ ให้ 86 87 89 เนาะเข้ามา 85 ส่วนลาวสตาร์ VIP ให้ 9 กับ 5 ผลที่ออก 20381 อันนี้หลุดไปนะครับ ต้องขอโทษด้วยในรอบ VIP ไม่มานะครับ มาแค่สายรูดกับตัวเด่นหวยลาวสตาร์ ส่วนแนวทางของวันที่ 17 นะครับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับกำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชค ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆเนาะก็เป็น เขาเรียกว่านะครับเป็นกลุ่มฟรีด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากเข้ากลุ่มแนวทางก็สามารถนะครับบอกกล่าวกันได้นะครับพี่ๆเนาะ หวยลาวสตาร์นะครับพี่ๆหวยลาวสตาร์ผมให้ไปที่เลข 0 กับเลข 4 นะครับ ของวันอังคารเนาะ ให้ 0 กับ 4 02 05 08 40 45 48 3 ตัวให้ไปที่ 408 นะครับ นะครับผม 05 08 40 นะครับ หวยลาวสตาร์ ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับลาวสตาร์ VIP ได้เลข 2 กับเลข 8 สายรูด ให้ไปที่เลข 8 80 83 83 แล้วก็ 85 20 21 23 3 ตัวให้ไปที่ 280 นะครับ นะครับเน้น 8008 เหมือนกันเลยนะครับพี่ๆเนาะขอให้มานะครับ ลาวสตาร์ผมก็ให้ 08 นะครับ VIP ก็ให้ 80 นะครับผมขอให้มาเด้งๆนะครับพี่ๆแนวทางก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับท่านใดที่เข้ามารับชมเนาะในวันนี้ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านนะครับผิดพลาดยังไงต้องขอโทษด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ